ตกเย็นทีไรนี่มีแต่เรื่องให้คิดหนัก ส่วนมากจะเป็นเรื่องกิน บางวันเนี่ยคิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะกินอะไรก็ไม่พ้นพวกยำพวกส้มตำเหมือนวันเนี้ยไม่พ้นกับตำปูม้า ก็เลยมาหาซื้อปูม้า ตอนแรกก็ว่าจะเอาไปหลายๆตัว แต่เพิ่งนึกขึ้นได้ตัวเองกินคนเดียว ถ้าเอาไปหลายตัวแล้วกินคนเดียวอะกินไม่หมดแน่ ถึงกินหมดนะ รับรองหามเข้าโรงพยาบาลทันที ก็เลยดูตังในกระเป๋า พร้อมกับอาการของตัวเอง สรุปได้ไปแค่3ตัวเลยเลือกไปเอาตัวใหญ่สัก2ตัวเล็กสัก1ไม่น่าจะเท่าไหร่หรอก
จ้า
สรุปผลชั่งออกมาโลละ263ตัวนี้โดนไป100บาทจ้ะ จนบางทีเริ่มมีความคิดในหัวแล้ว เอ๊ะ หรือกูควรซื้อเขากินดีวะ แล้วก็มาหาของแก้มอย่างเป็ดนี้ก็จำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกอะไร
อัน
เรียกว่าปีกเป็ดหรือว่าน่องเป็ดหรืออะไรเป็ดก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ชอบกินนี้นะ แต่ไม่เคยจำชื่อเลยชิ้นละ5บาทเนี่ย บอกตรงร้านไหนหมักอร่อยนะ เด็ดสุดๆ ก็เลยได้มาทั้งหมด30บาทป่ะกลับบ้าน แน่นอนว่าอีแดงคู่ใจคันนี้ ที่ไม่รู้ว่ามันจะดื้อเมื่อไหร่ขับไปตอนไหนจะดับตอนไหนก็ไม่รู้เข้ามาถึงในหมู่บ้านก็แวะร้านยายในหมู่บ้านก่อนมาซื้อตอนแรกว่าจะซื้อผักชีใบเลื่อยไปใส่กับถั่วฝักยาว
นี้ รู้ ผัก
เอาจริงๆ พอสิ้นสุดในคลิปอะได้ใส่แค่ถั่วฝักยาว ผักชีใบเลื่อยลืม พอได้เข้าร้านยายทีไรสิ่งที่ไม่เคยลืมเลยก็คือเป๊ปซี่เสร็จแล้วก็เตรียมตัวเข้าบ้านกันไปเลยดีกว่า
เสร็จ
อันนี้คือราตรีหมาจรประจำหมู่บ้านประจำซอย3เคยเป็นคุณแม่มาแล้ว1คอก ตอนนี้ลูกยกให้คนอื่นเขาไปหมดแล้ว อันนี้คือแมวบ้านเราเองชื่อกระลูกสาวคนแรกแล้วก็ดูท่าทางจะหยิ่งมากนางก็จะเป็นตัวเดียวที่คอยออกมารับตลอดเวลาเลิกงานไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่กลับมา
ปลูก แต่
และแน่นอนว่านางไม่ค่อยชอบขี้หน้าอีราตรีสักเท่าไหร่อยากจะบอกอีราตรีเหลือเกินช่วยออกไปไกลมันด้วยก่อนที่มันจะพานกูค่ะรู้หรอกนะถ้ามันกัดมึงไม่ได้มันจะกัดกูแทนค่ะมองอีราตรีไปนานๆเริ่มมีความรู้สึกว่าไม่ใช่มันจะท้องคอกที่2แล้วหรอกทีนี้ไม่รู้จะยกลูกมันไปให้ใครแล้วนะเหนื่อยแล้วคอกแรกที่คอยทำคลอดให้ก็เหนื่อยจะตายและสุดท้ายมันก็ได้เป็ดของดิฉันไปชิ้นหนึ่งค่ะ
มา อยาก ค่ะ ค่ะ แค่แล้ว และ
ไม่ต้องห่วงนะคะ นางก็อยู่ดีกินดี มีข้าวกิน มีอาหารเม็ดที่เขาเทกันไว้ให้ส่วนก้อนดำๆที่เห็นเฟียขานี่ไม่ต้องสนใจแค่มารยาเริ่มต้นค่ะ
ส่วน นะคะ
สักพักมันก็จะใครเป็นแบบเราบ้างไหมเวลาทำกับข้าวหรือกินข้าวอะไรก็แล้วแต่ต้องหาอะไรการ์ตูนชินจังเนี่ยก็เป็นการ์ตูนที่ดูตั้งแต่เด็กยันโตจำได้เลยว่าดูตั้งแต่ป.4
กัด ดู
ป.5 ยันตอนนี้อายุ 26 ชินจังของเราก็ยังอายุ5ขวบอยู่เหมือนเดิมค่ะ
แล้ว
แต่ก็ยังสนุกเหมือนเดิมเวลาดูตอนทำอาหารหรือกินข้าวทำให้รู้สึกใจสงบเย็นขึ้นรู้สึกว่ามันไม่เหงา
ขึ้น
กลับมาที่เรื่องตำปูมาต่อรู้สึกจะหลงประเด็นเพราะชินจังไปแล้วเราก็จะทำการแกะหัวแกะหางแกะนมปูแกะขี้เถ้ามันเหรอหรือตรงไหนอะแกะทั้งหมดอะที่มันกินไม่ได้อะเพื่อที่จะเอาไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็เอาขี้บางส่วนมันออกพวกขี้ดินขี้ทรายอะไรพวกนี้แล้วค่อยเอามาแช่กับโซดาตำปูมาเนี่ยมันเป็นเมนูที่ทำกินง่ายมากเลยนะแต่อย่ากินบ่อยไม่ใช่อะไรนะปูมันแพงจะไม่ค่อยมีตังค์ซื้อเหตุผลเรื่องสุขภาพอะเป็นปัญหารองปัญหาหลักๆเลยอะคือเรื่องเงินพอเลิกดราม่าต่อไปเราก็จะมาแช่นี่แหละแช่กับน้ำแข็งเลยเอาโซดาแช่ตอนแรกคิดว่าขวดเดียวมันก็น่าจะท่วมแล้วสรุปมันไม่ท่วมว่ะก็เลยต้องพลิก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 
อันนี้ ส่วน ปัญ พอ ลงไป ระหว่างที่รอแช่โซดาก็เอาน้องเป็ดเข้าตู้อบใหม่ เสร็จแล้วเราก็จะมาตำเครื่องรอเลยดีกว่า ใส่พริกแห้งเข้าไปแล้วก็ใส่พริกสดแล้วก็กระเทียมแล้วก็โขกโขกโขกให้เข้ากัน ยิ่งแหลกยิ่งเผ็ด อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ตำไปก่อนใส่ถั่วฝักยาวลงไปจะได้คล้าย feel ตำถั่วหน่อยพยายามเร่ง
พยายาม
speed ให้มันเร็วที่สุดไม่ให้คลิปมันยาวมากแต่ในเมื่อฉากนี้มันยาวไม่รู้จะพากอะไรก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
แต่
รู้สึกว่าช็อตเนี้ยที่เติมน้ำปลาร้าไป1ช้อน2ช้อนไม่พอน่าจะหมดและ3ไปแน่นอนเค็มตามระเบียบค่ะ
เลย
เสร็จแล้วก็ผงนางฟ้านี่แหละใส่เข้าไปเลยใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายด้วยน้ำตาลตอนแรกจะใส่น้ำตาลปี๊บแต่มดขึ้นเลิกแล้วก็มาใส่มะนาวกันไปเลยอันนี้ใส่แค่ประมาณ2ลูกคิดว่าตอนแรกมันน่าจะเปรี้ยวมากสรุปไม่มีความเปรี้ยวเลยจ้าและมะนาวก็เหลืออยู่แค่2ลูกเท่านั้นบอกเลยว่าตำปูม้าวันนี้มันเป็นอะไรที่ไม่มีความลงตัวสักอย่างมีแต่รสชาตินัวนัวนัวแล้วก็นัวชูรสแน่นอนแต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไปยังดีที่มันยังมีความเผ็ดของพริกอยู่ไม่อย่างนั้นนะเค็มปลาร้ากับนัวชูรสอย่างเดียวที่ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มนี่ไม่ใช่เลยนะคิดว่าเดี๋ยวน้ำตาลละลายแล้วมันก็น่าจะหวานสรุปทั้งคลิปที่กินหมดเนี่ยไม่มีความหวานเลยอยากจะต่อสายตรงไปหาไตเหลือเกินว่าฮัลโหลเป็นยังไงบ้างเธอยังอยู่ดีไหมไตจ๋าไตพูดได้มันคงอยากจะบอกว่ากูอยากลาออกจากการเป็นไตของมึงแล้วได้ยินเสียงชินจังในคลิปมันไม่ใช่เสียงตอนพากย์มันเป็นเสียงตอนที่กำลังกินอยู่ตอนนั้นนั่นเองค่ะแล้วว่าทุกๆการทำอาหารและการกินข้าวมักจะมีชินจังอยู่ในนั้นเสมอแต่ว่าไม่ได้นะพอทำออกมาจริงๆแล้วมันก็อร่อยแหละเพราะเนื้อปูมันไม่คาวเลยดีตรงที่ว่าเนื้อปูมันไม่คาวและอีกอย่างเป็นคนที่ชอบกินเค็มอยู่แล้วรู้สึกเบเบกับรสชาติความเค็มระดับนี้แต่บอกตรงๆก็แอบสงสารไตและร่างกายตัวเองอยู่นิดนึงไม่รู้จะได้ไปฟอกมันวันไหนกะว่าจะพยายามที่จะกินอาหารจืดๆพยายามจะเลี่ยงรสจัดให้ได้มากที่สุด
ตาม บอก แต่ ถ้า ถ้าเกิน บอกแล้ว เสมอ โชค เลย
เน้นย้ำนะว่าจะพยายามเท่าที่ดูก็คงจะต้องพยายามจริงๆเพราะว่าพวกกุ้งพวกปูมันเป็นอะไรที่ทรมานจิตใจมากเวลาเห็นกิเลสมันขึ้นเสมอความอยากเติมกุ้งเติมปลาหมึกมันกำเริบขึ้นมาทันทีเนี้ยดูกระดองอันนี้ดิความไข่ความมันมันอยู่ในนั้นหมดเลยอ่ะ
แต่ วัน แล้วเราจะปฏิเสธมันได้ยังไงอ่ะน้ำปลาร้าแบบเนี้ย
กินคู่กับน้ำปลาร้าแล้วซูดมันเข้าไปอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่แบบอย่าประเมินค่ามันเพราะมันประเมินค่าแทบไม่ได้ใครชอบก็คือชอบมากแต่คนที่ไม่ชอบมันก็อธิบายให้ชอบยากมากอะนะว่าความชอบของคนเราไม่เท่ากันแต่ก็อยากจะบอกว่ากินมากก็ไม่ดีเพราะมันไม่ใช่ของสุกมันเป็นของดิบเนาะอีกอย่างมันก็มีรสชาติที่ค่อนข้างจัดจ้านมันก็ไม่ดีกับร่างกายแต่ถามว่าอยากกินต่อไหมก็อยากกินจบ